ถ้าคุณกำลังมีปัญหาในการอัปโหลดอพาร์ตเมนต์ที่มีแพลตฟอร์มขึ้นแกลเลอรี่ หรือการดาวน์โหลดอพาร์ตเมนต์ที่มีแพลตฟอร์มลงมาเล่นเอง หรือแม้แต่การอัปโหลดอพาร์ตเมนต์ห้องธรรมดา คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คำเตือนคลิปนี้มีการอธิบายเนื้อหาที่ค่อนข้างละเอียด แล้วก็เจ้าของช่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนพูดช้าแล้วก็พูดเยอะนะคะ ก็เพื่อความกระชับฉับไวนะคะ ก็เราได้ทำตัว time code ไว้ในตัว description box แล้ว ก็ทุกคนก็สามารถกดเลือกเวลาไปรับฟังหัวข้อที่ตัวเองสนใจได้เลยนะคะ เพื่อจะให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลย ก็สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ yoursimsflower กันอีกครั้งแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเสียงอาจจะฟังดูแปลกหูนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวไมค์เดิมที่เราใช้อัดเสียงประจำเนี่ยเนาะค่อนข้างที่จะมีปัญหา ตอนนี้เราก็เลยมาใช้ไมค์ที่ติดมากับ headphone ของเราก่อนนะคะ ก็ไม่ค่อยชินเหมือนกันแต่ว่าตัวไมค์เดิมของเราอ่ะมันช็อตตั้งแต่เราย้ายมาที่คอนโดใหม่ของเราเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าแบบมันเกิดกระบวนการกระแทกอะไรระหว่างขนส่ง หรือว่าเป็นที่ระบบไฟของที่นี่ที่ทำให้แบบไมค์เราช็อตนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็จะพยายามซ่อมนะคะ เพื่อให้แบบเสียงมันเสถียรเนาะแล้วก็เศร้าเหมือนกันที่ต้องเปลี่ยนไมค์แต่ถ้าแบบมันซ่อมไม่ได้ก็เสียงนี้อาจจะต้องเป็นเสียงที่อยู่กับทุกคนตลอดไปนะคะ โอเคมาเข้าเรื่องของเรากันเลย ก็วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการอัปโหลดแล้วก็ดาวน์โหลดอพาร์ตเมนต์มาเล่นนะคะ ทั้งตัวอพาร์ตเมนต์ที่เป็นอพาร์ตเมนต์ธรรมดาเลย แล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีแพลตฟอร์มนะคะ ก็สาเหตุที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเลยเนี่ย เพราะว่า ดูเหมือนว่าจะมีคุณผู้ชมของเราหลายท่านที่ค่อนข้างที่จะ struggle กับการโหลดห้องของเราไปเล่นนะคะ โดยเฉพาะห้องที่มีแพลตฟอร์มเนี่ย ก็คือคุณผู้ชมบอกว่าเล็งยากมากนะคะ หรือไม่ก็แบบวางยากมากก็เราก็อยากให้ทุกคนที่โหลดห้องของเราไปเล่นเนี่ยสามารถเล่นได้เนาะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาสอนวิธีอัปโหลดแล้วก็ดาวน์โหลดอพาร์ตเมนต์ทั้งสองแบบกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มทำอะไรเลยเนี่ย ทุกคนต้องทำการใส่สูตรก่อนนะคะ ก็คือกด Ctrl Shift C บนคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ใส่สูตร bb.moveObject นะคะ พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น on อย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยสูตร bb.showHiddenObject นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจำเป็นสำหรับการทำอะไรอย่างนี้ไหม แต่ว่าใส่ไปก่อนนะคะ ใส่ให้ครบ แล้วก็ใส่ bb.showLiveEditObject อะไรให้ครบนะคะ ป้องกันการของหายหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ก็มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นวิธีการอัปโหลดอพาร์ตเมนต์แบบธรรมดานะคะ ก็ห้องที่เราเอามาสาธิตก็จะเป็นห้องอพาร์ตเมนต์ล่าสุดที่เราเพิ่งอัปโหลดไปเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องตัว colorful apartment เนาะ ก็สำหรับวิธีการอัปโหลดอพาร์ตเมนต์เนี่ย เผื่อใครยังไม่รู้นะคะว่าตัวเกมของ The Sims เนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้เราเซฟแบบเซฟล็อตเหมือนเราเซฟบ้านปกติขึ้นไปในแกลเลอรี่ได้นะคะ ก็สิ่งที่เราสามารถทำได้กับอพาร์ตเมนต์เนี่ยมีแค่การเซฟ room เท่านั้น แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาเนี่ยเวลาเราต้องการที่จะ save room ก็คือเราจะสามารถเซฟได้แค่ห้องที่เหมือนห้องแยกของตัวอพาร์ตเมนต์เท่านั้น เราจะไม่สามารถเซฟแบบตัวอพาร์ตเมนต์ทั้งหมดขึ้นไปในแกลเลอรี่ทั้งห้องได้นะคะ เพราะว่าเกมมันจะนับว่าแต่ละห้องคือห้องแยกกันอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าแบบกดห้องน้ำก็จะได้ห้องน้ำนะคะ ก็วิธีแก้นะคะ คือการที่ทุกคนหยิบสัญลักษณ์รูปค้อนขึ้นมานะคะสำหรับที่ไว้ทุบกำแพงแหละ ตัวนี้นะรูปค้อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมานำมาทุบบริเวณรอยต่อของประตูนะคะอย่างตรงนี้ก็ทุบออกไปนะคะ ทุบบริเวณเหนือประตูนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลยว่าอย่าลืมใส่สูตร bb.move objects ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันของมันหายอะไรระหว่างที่เราทุบนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาเครื่องมือขีดกำแพงเนี่ยมาขีดตัวกำแพงขึ้นมา1ช่องนะคะ แล้วก็จะทำการหยิบมันเนี่ยขึ้นไปแทนที่ประตูที่เราเพิ่งทุบออกไปนะคะ วางไว้อย่างนี้เลย ก็วิธีนี้นะคะจะทำให้เกมเนี่ยมันไม่นับว่าบริเวณตรงนี้มันเป็นห้องห้องหนึ่งนะคะ ก็คือมันจะไม่นับว่าบริเวณส่วนเนี้ยมันคือกำแพงที่กั้นจริงๆนะทุกคน แต่ว่าเราเหมือนแบบเราจะหลอกตาแล้วก็หลอกเกมนะคะ เพื่อให้เราสามารถ select ห้องโดยรวมทั้งหมดได้นะคะ ก็แปะไปเลยกำแพงแนวตั้งก็คือขีดเป็นอีกแนวหนึ่งแล้วก็หยิบไปใส่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูดสี wallpaper หรือดูดสีกระเบื้องเนี่ยมาซ่อมแซมบริเวณที่มันแหว่งไปให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เช็คความเรียบร้อยก่อนอัพกันด้วยนะ เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเราสามารถ select ห้องทั้งหมดเป็นห้องโดยรวมได้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถ <laughs> อัพห้องทั้งห้องขึ้นแกลเลอรี่ได้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเสร็จไปแล้วสำหรับวิธีอัพโหลดก็ง่ายนิดเดียวนะคะ ก็จะไม่มีอะไรสำหรับอพาร์ตเมนต์ที่เป็นอพาร์ตเมนต์ธรรมดาเนาะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดอพาร์ตเมนต์ที่เป็นอพาร์ตเมนต์ธรรมดามาลงในล็อตที่เราต้องการจะเล่นนะคะ เราก็จะใช้ห้องห้องเดิมเลยเนาะ ก็มันก็จะไม่มีอะไรมากเลยทุกคนสำหรับอพาร์ตเมนต์ที่เป็นพื้นเรียบอะก็สามารถกดโหลดจากแกลเลอรี่แล้วก็กดตัววางห้องลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็เล็งนิดนึงนะคะ เล็งให้มันอยู่ในบล็อกที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็วางปึ้งลงไปเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงขึ้นตัว item remove นะคะ ก็ไม่แน่ใจทั้งที่แบบเป็น user คนเล่นเดียวกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมขึ้นแบบนี้ แต่ว่าก็กดไปนะคะ ก็อันนี้ก็เช็คความเรียบร้อยนิดนึงนะคะ ว่ามันไม่ได้มีอะไรแหว่งอะไรหายไปเนาะแล้วก็ทุกอย่างก็ดูปกติดีนะคะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการดาวน์โหลดห้องมาเล่นนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวแต่เราบอกเลยว่า อันนี้ก็คือแค่น้ำจิ้มนะคะ ส่วนที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนจริงๆ ก็จะอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่มีแพลตฟอร์ม ก็สำหรับห้องอพาร์ตเมนต์ที่มีแพลตฟอร์มที่เราจะนำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องของยูนาบีนะคะ ที่เราเคยอัปโหลดไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นห้องที่เพื่อนๆชอบกันมาก แล้วก็เป็นห้องที่หลายๆคนเนี่ยติดปัญหามากที่สุดเลยนะคะสำหรับห้องห้องนี้ก็เรามาเริ่มกันที่วิธีการอัปโหลดอพาร์ตเมนต์กันก่อนเลย ก็เทคนิคนี้นะคะจะสามารถใช้ได้กับอพาร์ตเมนต์ทุกอพาร์ตเมนต์ที่มีแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีแพลตฟอร์มกี่ชั้นเนี่ย ก็จะสามารถอัปโหลดได้หมดนะคะ ถ้าใช้วิธีของเราเนาะ ก็ไอเดียของมันเลยเนี่ยคือการที่เราจะต้องแยกชิ้นส่วนห้องทั้งหมดเนี่ยมารวมกันอีกทีหนึ่งก่อนที่จะอัปโหลดนะคะ ก็อันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นว่าห้องมันจะมีห้องน้ำแยกอยู่ห้องนึง เราสามารถทุบกำแพงทิ้งก็ได้นะคะ เพื่อความง่ายในการแยกแล้วก็รวมห้องนะคะ แต่ว่าในเคสนี้เราก็จะไม่ทุบนะคะ เพราะว่า ตัวอพาร์ตเมนต์ที่เราเคยอัพไปเนี่ยไปในแกลเนี่ยมันเราไม่ได้ทุบให้นะคะ แล้วเราอยากให้แบบทุกคนเข้าใจตรงกันกับตัวที่เราอัพขึ้นไปเนาะเราก็จะโอเคไม่ทุบแล้วกัน แล้วก็จะได้เป็นการสาธิตวิธีรวมห้องแบบถ้าไม่ทุบกำแพงเนี่ยมันจะต้องรวมยังไงด้วยนะคะ แล้วทุกคนจะเห็นว่าตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันสามารถ select แยกได้นะคะ รวมถึง ตัวขั้นบันไดหรือตัวห้องชิ้นใหญ่ๆส่วนอื่นนะคะ ก็วิธีทำก็คือเราต้องกดเซฟชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของห้องขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็กด save room แยกขึ้นมานะคะ ก็ตอนนี้ทุกคนก็สามารถตั้งชื่อได้ตามสะดวกเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า นาบี01หรือแบบ อพาร์ตเมนต์01หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ อันนี้เราก็จะตั้งชื่อเป็น นาบี01นะคะ ต่อมาก็จะเซฟชิ้นส่วนต่อมานะคะ เป็นห้องน้ำเนาะ ก็ เลือกเป็น นาบี02นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะคะทุกคน เรื่องลำดับอะไรก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ต่อมาจะเซฟชิ้นส่วนแพลตฟอร์มที่เป็นฐานเตียงเป็น นาบี03นะคะ ต่อมาจะเป็นตัวขั้นบันไดก็จะเป็น นาบี04นะคะ ก็ไอเดียอะไรเนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องเซฟ ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนของห้องที่เป็นแพลตฟอร์มเนี่ยเข้ามาในตัวแกลเลอรี่ของตัวเองก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปหาพื้นที่ว่างๆที่ใดก็ได้นะคะ ในเกมเลย อันนี้เราก็จะมาเลือกเป็นล็อตในเมืองนิวเครสนะคะ ก็ เลือกมาสักล็อตหนึ่งนะคะ ล็อตไหนก็ได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาถึงพื้นที่ว่างกันแล้ว เราจะกดเปิดแกลเลอรี่ของเรานะคะ แล้วไปที่ My Library นะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นห้องทั้งหมดที่เราเซฟไว้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็น บ้านหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่แบบมันอยู่ในแกลของเราด้วยนะคะ ก็ spoil นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร ก็อันนี้ก็โหลดห้องมาแล้วก็วางไปที่ล็อตได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ทำกับห้องอื่นๆได้เลย ก็คือตามลำดับเลยว่าวางห้อง 01 เสร็จแล้วก็วางห้อง 02 อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็ดูรอยต่อดีๆ แล้วก็พยายามต่อให้มันเชื่อมติดกันนะคะ ต่อมาจะเป็นตัว นาบี03นะคะ ก็คือจะเป็นตัวแพลตฟอร์มของห้องนะคะ ก็เอามาวางในตำแหน่งที่ถูกต้องได้เลยนะคะ ก็จะต้องเล็งนิดนึงเนาะ อาจจะดูรูปประกอบช่วยด้วยก็ได้นะคะ วางเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเหลือชิ้นส่วนสุดท้ายแล้วก็จะเป็นตัวขั้นบันไดนะคะ ก็จะชื่อ นาบี04นะคะ ของเรา วางลงไปเลยนะคะ อย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ห้องที่สมบูรณ์แล้ว แต่ว่าหน้าตามันจะดูแปลกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในอพาร์ตเมนต์แล้วก็ไม่ได้มีหน้าต่างนะคะ แล้วก็ต่อมาเครื่องมือเลยเนี่ยที่จะทำให้เราสามารถอัปโหลดห้องทั้งห้องนี้ขึ้นไปพร้อมกันได้นะคะ เลยก็คือ การใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่าแพลตฟอร์มค่ะ เราก็จะเลือกตัวแพลตฟอร์ม Tool ขึ้นมานะคะ ก็วางแนบลงไปติดในส่วนของผนังเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะดันเข้าไปช่องนึงเนาะ เพื่อที่ จะแบบว่าให้มันเล็กนิดนึงอะ แล้วก็คราวนี้เราก็จะ wrap ไอตัวแพลตฟอร์มเนี่ยให้มัน รอบตัวห้องของเราเลยนะคะ ก็คือ ห่อให้ครบทุกด้านนะคะ แบบดึงให้มันแบบเข้ามาดึงให้มันชิดกันทุกด้านเลยนะคะ เป็นการตีกรอบให้ห้องเนาะก็เผื่อถ้าทุกคนสงสัยนะคะ ว่าทำไมเราถึงไม่อัพห้องแยกขึ้นไปในแกลเลอรี่ตั้งแต่แรกนะคะ แบบห้องน้ำห้องนึงเป็นเตียงห้องนึงนะคะ ก็มันลำบากนะคะทุกคนในการค้นหาของในแกลเลอรี่นะคะ ก็เลยต้องทำวิธีนี้เนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ห้องที่เป็นสามารถ select รวมได้ทั้งห้องแล้วนะคะ จากการคลิกเลือกบริเวณแพลตฟอร์มด้านข้างนะคะ แล้วเราก็จะสามารถกด Save Room ได้จากตรงจุดๆนี้นะคะ แล้วก็คราวนี้เราก็จะสามารถอัพอพาร์ตเมนต์ทั้งห้องขึ้นไปในแกลเลอรี่ได้แล้วค่ะ สามารถทำได้กับทุกอพาร์ตเมนต์ที่มีแพลตฟอร์มเลยนะ แต่ว่าถ้ายิ่งมีแพลตฟอร์มเยอะเนี่ยจะต้องยิ่งใช้เวลาในการแยกห้องค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาดูวิธีการดาวน์โหลดอพาร์ตเมนต์ที่มีแพลตฟอร์มลงมาเล่นกัน ก็เราก็จะอยู่กันที่เดิมเลยนะคะ เราจะยังไม่กลับไปที่ San Myshuno นะคะ เราจะยังอยู่กันที่ Newcrest เหมือนเดิมนะคะ ก็ไอเดียของมันเลยคือก็จะเหมือนตัวที่วิธีการอัปโหลดเลยนะคะ แต่ว่าเราแค่จะทำมันกลับแบบเป็น reverse นะคะทุกคนก็คือ วิธีการเดิมเลยแค่ย้อนกลับก็คือเราจะเข้าไปในแกลเลอรี่นะคะ แล้วก็search หาห้องเมื่อกี้เลยห้องที่เราต้องการเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกดดาวน์โหลดมานะคะ แล้วก็กดวางห้องลงไปเลย ในล็อตพื้นที่เปล่าๆของเรานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมากดดูว่าตอนนี้ห้องตอนนี้มันมี เป็นยังไงบ้างนะ หน้าตาเป็นยังไง แล้วเราก็จะลบตัว แพลตฟอร์มที่เราเคยสร้างหอรอบๆไว้เนี่ยออกเลยนะคะ ลบออกไปเลยนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็สิ่งที่เราต้องทำก็คือ อันนี้ก็คือแล้วแต่ทุกคนว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่เราจะทำเพื่อความง่ายนะคะ ก็คือการเคลียร์กำแพงนะคะ ทุกคนก็คือเราจะเคลียร์กำแพงห้องน้ำ1 step ก่อนนะคะ เพื่อลดจำนวนชิ้นในการ save นะคะ ก็ ทำเหมือนกับที่เราเคยสอนไว้เมื่อต้นคลิปเลยนะคะ ทาสีผนังให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มากดตัว select room ที่เป็นห้องใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือกด save room ไปนะคะ เราก็ตั้งชื่อตามอัธยาศัยเลย อันนี้เราก็จะตั้งเป็นตัว artist apartment 01 นะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นฐานเตียงนะ เราก็จะเซฟเป็น artist apartment 02 นะคะ artist room 02 สิ พากเสียงผิดอีกแล้ว ต่อมาก็จะเป็นชิ้นขั้นบันไดนะคะ ก็จะเป็น artist room 03 นะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะสามารถกลับมาที่ San Myshuno ของเรากันได้แล้ว พอกลับมาที่ล็อตอพาร์ตเมนต์ที่เราต้องการจะวางห้องนะคะ เราก็แค่เข้าไปใน My Library เลย แล้วก็กดเลือกห้องนะคะ ที่เราทำการเซฟไว้เนาะเข้ามาวางนะคะ ก็อันนี้เราจะเริ่มวางจากตัว Artist Room 01 ก่อนนะคะ กดวางห้องแล้วเราก็จะมาเล็งนิดนึงนะคะ เล็งให้ตรงนะคะ แล้วก็วางเข้าไปเลย ทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยของทุกอย่างเนี่ยมันมาครบแล้ว แต่จะขาดแค่ชิ้นส่วนที่เป็นแพลตฟอร์มเนาะ เราก็จะเข้าไปในแกลเลอรี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็โหลดตัวเตียงเนี่ยเข้ามาวางที่ห้อง อย่างนี้เลย แล้วก็จะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนของบันไดนะคะ ก็แค่นี้เองนะคะทุกคน เท่านี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการดาวน์โหลดอพาร์ตเมนต์ที่มีแพลตฟอร์มไปเล่นนะคะ ก็ทุกคนสามารถนำไป adapt ใช้กับพวกอพาร์ตเมนต์ที่มีแพลตฟอร์มที่อยู่ในแกลเลอรี่ของเราได้เลยนะคะ ก็มันอาจจะดูเหมือนยากนะคะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเองนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานเลยจริงๆ ทำเป็นแล้วทำเป็นเลยนะคะ สามารถโหลดไปเล่นได้ทุกห้องแน่นอน ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปที่เป็น Tip and Trick อะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะเผื่อที่จะมีเราอาจจะทำคลิปแบบเป็นทริคสร้างบ้านอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย